สวัสดีนะคะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกคลิปนะคะ วันนี้วันพฤหัส เมื่อวานไม่ได้นำเสนอผ้าให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ พอดีต้องไปเกี่ยวข้าวนะคะ วันนี้ก็มีผ้ามานำเสนอเป็นผ้าขาวม้านะคะ ให้เพื่อนๆได้เลือกชมเลือกจับจองเป็นเจ้าของชุดที่ใส่ชุดนี้ก็เป็นผ้าขาวม้าเหมือนกันนะคะ พอดีผืนนี้เป็นผ้าที่มีตำหนิก็เลยนำไปตัดชุด เอามาใส่ไว้ใส่เล่นอยู่บ้านนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นชุดแสกผ้าขาวม้าจะผืนยาว เพราะฉะนั้นเวลาเรานำมาตัดก็จะตัดได้ตัวยาวนะคะ วันนี้มีผ้าขาวม้านำเสนอ 5 ผืนนะคะ เป็นไหมบ้าน ไหมพันธุ์พื้นบ้านทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืน ราคาไม่สูงนะคะ ราคาเบา ผืนที่ 1 จะเป็นสีออกลักษณะนี้นะคะ เขียวแดงเหลือง สีที่เห็นเด่นชัดก็คือเขียวกับแดงนะคะ ไส้จะเป็นสีเหลืองช่วงบริเวณไส้ ตรงนี้ค่ะจะเป็นสีเหลือง เชิงผ้าอันเจิมนะคะ ตรงนี้ภาษาเขมรจะเรียกอันเจิม ก็จะสอดแทรกหางกระรอก เป็นการแบ่งระหว่าง ชายผ้ากับท้องผ้านะคะ ผืนจริงสีจะไม่จ้าเท่าในคลิปนะคะ ผืนนี้หน้ากว้าง 65 เซนนะคะ ผืนยาวเมตร98 เซน เพื่อนๆที่ถูกใจก็ทักทายมาได้นะคะ ผืนที่ 1 990 บาท คลิปนี้ผ้าขาวม้าที่นำมาเสนอเพื่อนๆก็จะเป็นราคาเดียวนะคะ 990 บาท ทั้ง 5 ผืน เป็นไหมพันธุ์พื้นบ้านสาวมือทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนนะคะ ผืนที่ 2 สีจะขรึมกว่าผืนที่ 1 นะคะ ผืนที่ 2 เขียวเหลืองแดงเหมือนกัน แต่สีจะไม่สดเท่าผืนที่ 1 นะคะ อันนี้สีจะขรึม ผืนนี้หน้ากว้าง 92 เซน ผืนยาวเมตร90นะคะ ผืนที่ 2 990 บาทนะคะ เพื่อนๆที่ถูกใจก็ทักทายมาได้นะคะนำมาเป็นผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ก็ได้นะคะ ทั้งหญิงทั้งชายใช้ได้นะคะ ผืนที่ 3 นะคะ ผืนที่ 3 สีจะไม่ขรึมเท่าผืนที่ 2 นะคะ แต่ก็ไม่สว่างจ้าเท่ากับผืนที่ 1 อันนี้เป็นผืนที่3นะคะ หน้ากว้าง65เซนผืนยาว2เมตร5เซนนะคะผืนนี้ผืนที่3นะคะ2เมตร5เซน ราคาเดียวกันนะคะ990 บาท ผืนที่4ผืนที่4นี่หน้ากว้าง65เซนผืนยาว2เมตร5เซนเช่นเดียวกันนะคะ ผืนนี้ไหมจะเส้นเล็กกว่าผืนอื่นๆแล้วก็ช่วง ชายผ้าตรงนี้ก็จะ มัดหมี่แล้ว สอดขั้นลักษณะนี้นะคะ อันนี้ผืนที่4ตรงช่วงสีเขียวเนี่ย จะเป็นเขียวขี้ม้านะคะ ตรงช่วงสีแดงนี่ก็จะเหลือบออกส้มๆ แต่สีจะไม่จัดเท่าในคลิปนะคะ อันนี้เป็นผืนที่4 990 บาทนะคะ ผืนที่5อันนี้สีจะต่างจากคนอื่นนะคะ ผืนที่5นี่เป็นสีม่วง ผ้าทอแน่นเรียบร้อยทุกผืนนะคะ สีขรึมก็เลยมองที่สอดอย่างนี้จะไม่ค่อยชัดนะคะที่จริงการสอดทอตรงนี้ก็คือสลับ เขียวเหลืองแดงนะคะ ผืนนี้หน้ากว้าง62 เซนนะคะ ผืนยาว1.90 เมตร สีสวยค่ะ ถูกใจผืนไหนทักทายมานะคะ ทั้ง5ผืนผืนละ990 บาทโทรได้ที่เบอร์ 0872463434 0872463434 บันทึกเบอร์ add ไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ